เบิ่งแหน่พี่น้อง มันกินได้บ่นี่พี่น้อง หลายมีเป็นป่าเลยแหม เบิ่งแหน่ เต็มเลย ข้อยบ่ฮู้ว่ากินได้บ่ได้ ข้อยบ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ ปาด ขอโทษเด้อที่เก็บ เบิ่งแหน่พี่น้อง หลายคักเด้อเดี๋ยวนี้ เต็มเลยแหม พุ้นนะ จิโมจิมิอยู่พุ้นนะ เบิ่งแหน่ เต็มไปเลยแหม พุ้นนะ พุ้นนะพี่น้อง เบิ่งแหน่ พุ้นนะ โอ้ย ทางพุ้นอีกพี่น้อง เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ ปาด หลายคักเลย เบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ มันกินได้บ่นี่พี่น้อง คือมาหลายแท้ เบิ่งแหน่ พุ้นนะ เอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้อง นี่เป็นป่าเลยแหมพุ้นนะ ว้าย เบิ่งแหน่พี่น้อง มันกินได้บ่นี่ เบิ่งแหน่ นี่เป็นป่าเลยแหม เบิ่งแหน่พี่น้อง เอ้ย หลายหายแหม เบิ่งแหน่พี่น้อง แต่ละดอกพุ้นนะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เฮ็ดเติงเคิงเตงเคงอยู่ เบิ่งแหน่ กินได้บ่พี่น้อง บอกข้อยแหน่ พี่น้อง เห็ดมันปูกำลังออก เต็มเลย แต่ว่าเพิ่นดอกน้อยพุ้นนะ พุ้น มีไปฮอดพุ้นพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง มันกำลังเกิดเต็มเลยพุ้นนะ เต็มเลยแหม ไปฮอดพุ้นพุ้นนะ พุ้นนะ ออกหลายอยู่ แต่ว่าบ่ทันใหญ่พี่น้อง เฮ็ดเติงเคิงอยู่พี่น้อง พี่น้อง ข้อยออนซอนเห็ดอันนี้แหม เอ้ย พุ้นนะ พุ้น พุ้นนะพี่น้อง มีเยอะแยะเลยพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ หม่องจอดจักรยานข้อยนี่ล่ะพี่น้อง หลายหลายแหม พี่น้องเอ้ย สรุปแล้วข้อยเก็บแต่เห็ดดอกมันปูเด้อจ้ะ แต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ยุงหลายหลายแหม เก็บไปให้พ่อใหญ่ผัดเนยจักหน่อยก่อน โอ้ย ยุงแหม ยุงหลายหายพี่น้อง บ่ไหว บ่ไหว เฮ้ย เพิ่นยังน้อยอยู่ พี่น้อง ข้อยพ้อแล้ว ข้อยพ้อแล้ว ว้าย เฒ่าแล้ว ถ้าเพิ่นกินแล้วบ่เอาเด้อจ้าเด้อ มีอีกดอกหนึ่งพี่น้อง เอาได้บ่เนาะดอก นี่ก็ได้ โอ้ย มีแต่ทากไหมพี่น้อง บ่เอาเด้อจ้าเด้อ เห็ดไข่มุกพี่น้อง บ่เอาเด้อจ้าเด้อ ป่าบ้านเขาเจ้างามเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดไข่มุก กำลังตุปุติปิพี่น้อง แต่ข่อยบ่เก็บเด้อจ้า ว่าข่อยบ่กินจ้า บรรยากาศในป่าพี่น้อง เงียบเงียบ มีข่อยผู้เดียวย่างเฮ็ดเถอเลยอยู่นี่ งามบ่พี่น้อง ป่าบ้านเพิ่น เจอแต่เห็ดไข่มุกพี่น้อง เห็ดหยังล่ะนี่พี่น้อง โอ้ย เห็ดไข่มุก นึกว่าเห็ดผึ้งหวาน โอ้ย ดอกบักใหญ่หนึ่งจะแม่นเนาะ ตั๋วข่อยนี่ว่าเจ้านี่ อีหล่า เห็ดพิษ ป๊าด พี่น้อง ข่อยเจอเห็ดดอกนี้แหม ป๊าด คืองามแท้อีหล่า ป๊าด งามหายพี่น้อง งาม งามคัก อุ้ย เห็ดผึ้งขาลายหมวกแดงพี่น้อง อุ้ย งามคักเนาะ งามพี่น้อง งาม ดอกนี้งามเนี่ย อุ้ย งามงามงามพี่น้อง เอ้ย เห็ดอิหยังนี่พี่น้อง เห็ดอิหยังนี่เย้า แม่นเห็ดโตว่าบ่ คือว่าแซ่บๆ นั่นน่ะ แม่นอยู่บ่อีหล่าเนี่ย แม่นบ่ แต่ว่าเอื้อยบ่เอาเด้อ เอื้อยบ่ เจอแล้วจ้า ดอกหนึ่ง มีทากบ่ เฮ้ย ใส่ได้อยู่จ้า ใส่ได้อยู่จ้า เอาเด้อ เอาเด้อค่ะ เอาดอกนี่เอาอยู่จ้า ป่าบ้านเขาเจ้างามบ่พี่น้อง งามเนาะ เห็ดไข่มุก เห็ดไข่มุก อุ้ย ดอกนี่ ดอกนี่แหม แต่ว่าบ่เก็บจ้ะ ไข่มุกอันนี้กินบ่ได้เด้อจ้ะเนี่ย ไข่มุกพิษ กินไม่ได้นะจ๊ะ เป็นตาฮักแท้ ออกบ่ทันหลาย บ่ทันเก็บดอกจ้า ไข่มุกพิษ ดอกหนึ่งพี่น้อง เอาได้อยู่มั้งเนี่ย เอาได้อยู่จ้า เอาได้อยู่นะจ้าดอกนี้ เห็ดไข่มุกพี่น้อง แต่ว่ายายแก้วบ่เอาเด้อจ้าเด้อ อันนี้ก็เห็ดไข่มุก ยายแก้วบ่เอาเด้อ พี่น้อง ป่านี่ป่าเห็ดคิง ไปแอบเบิ่งจักหน่อยก่อนนะ เกิดหรือยังนอ เนี่ยพี่น้อง เห็ดมันปูกำลังออกแหม นะ แต่ว่าเพิ่นยังน้อยอยู่ กำลังออกจ้ะเบิ่งเนี่ย หลายอยู่เด้นี่ อู้ ไปฮอดพุ้นนะ แต่ว่าเพิ่นยังดอกน้อยอยู่ บ่เก็บเด้อจ้ะเด้อ เอาไว้เพิ่นใหญ่ก่อนยังสิกลับมาเก็บเพิ่น พี่น้อง ข้อยเจออีกแล้วดอกหนึ่ง เอาได้บ่วะ โอ้ย ย่านทาก ตัดมันก่อนนะ เอาได้บ่วะ เอาหรือบ่เอาดีวะพี่น้อง เห็ดไข่มุก พี่น้อง ชมบรรยากาศในป่าเห็ด สวยสดงดงาม ป๊าด ข้อยมาเจออีกแล้วพี่น้อง เนี่ย หม่องนี้ดอกใหญ่อยู่เด้นี่ อุ้ย อุ้ย หม่องนี้ดอกใหญ่อยู่พี่น้อง เก็บบ่เก็บดีวะ เก็บบ่เก็บดีพี่น้อง พี่น้อง ข้อยเจออีกแล้วดอกหนึ่ง ใส่ได้บ่น้อ ใส่ได้บ่น้อพี่น้อง ได้บ่วะ อุ้ย โอ้ย ทาก ได้บ่ได้ โอ้ย อุ้ย ยุงหลาย ยุงหลาย เอาบ่เอาดีพี่น้อง วันนี้เจอแต่โตทากนี่ โอ้ย เป็นตาย้าน เห็ดไข่มุก โอ้ย แข็ง แข็งดีตะละพี่น้อง พี่น้อง สรุปผลงานข่อยมื้อนี้ บ่ได้เก็บอันเห็ดผึ้งเลือดเด้อจ้าเด้อ ทากเพิ่นหลาย สรุปก็เลยได้เก็บเห็ดมันปู แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้า เพราะว่ายุงเพิ่นหลายหลาย ฟ้าวเก็บฟ้าวมานะพี่น้อง นี่เด้อจ้า ผลงานยายแก้วมื้อนี้ได้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ได้หลายอยู่จ้าพี่น้อง ได้หลายอยู่จ้า